วิ่งตาม วิ่งมาตามพี่ปันไปตัดหน่อไม้
ผมรอแม่กับพี่ปันอยู่ครับ ผมอยากไปกับแม่ครับ
นำโช
ไปหาหน่อไม้
ควิ่งตามมาทำไม
คุณแม่รอผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวหมาก็กัดไปกลับบ้านไปแล้ว
ผมจะไปด้วยครับแม่
เจ้า
รอผมด้วย
<laughs> วิ่งหนี นำโชคมันอยากไปเที่ยวด้วย
คุณแม่ครับ ดูหมาให้ผมด้วยนะครับ ผมกลัวหมาครับ
ไม่เจอน้อย
อืม
เดี๋ยวนี้หมามันเยอะครับ
โชค
อย่าเยอะแล้วเราเนี่ยโอ้
คุณแม่
เออ
มันดูมันเนียนดู
ครับ
เออ
ดูโอ้ยโอ้ยหมามาแล้วโอ้ยคุณแม่
เอ้ยเห็นไหมเนี่ย
คุณแม่ครับโอ้ไม่ใช่นี่หว่า
ดูมันจะเป็น
โอ้ยตกใจหมดเลยครับคุณแม่
โชค กลับบ้านไปเร็ว
บอกให้ดูหมาให้ด้วยนะครับ
มาเดินวิ่งตามทำไมหึ
คุณแม่ครับ
มันก็อยากไปด้วยนะถ้ามันไป
โอ้ย
โชควิ่งตามทำไม
อยากไปหาหน่อไม้กับแม่ครับ
กลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวหมากัด
พี่ปันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย
โชค โชควิ่งตามทำไม้
โอ
หึ
นี่เนาะ
โชค
เออ
โชควิ่งตามทำไม
พี่ปันไปไหนวะเนี่ยนี่หน่อไม้นะพี่ปัน
มองหาอะไรอ่ะ
เห็นหน่อไม้ไหม
โชคมองหาอะไร
แต่ดูหน่อจิ๋ว
เห็นหน่อไม้ไหมครับพี่ปัน
มองหาอะไร
เออ
ครับผม
โอ้ย โอ้ยไม่เห็นหมาเลยนี่ไปดีกว่า
ได้อีกแล้ว
โอ้ย นี่พี่ปันหาตรงนี้ครับ
แม่ แม่เจออีกแล้วหนึ่งหนอ
นี่ครับพี่ปันนี่หน่อไม้อยู่นี่
นำโชคมารอพี่ปานเห็นไหมเนี่ย
โอ้ พี่ปันผมกลัวหมามากเลยครับเนี่ย ผมเลยอยู่บนต้นไม้ครับ
นำเชี่ย
มาเอาผมไปด้วยนะครับพี่ปัน
ป้ากลับบ้าน
ไปเราไปโชค
โชค
พี่ปันครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านเร็วมา ไป
โอ
ไอ้ไม่จับนอนนี่นะ
้
เออ
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า
มาเร็วมาเร็วมา
แม่มีอีกหน่อนึงที่หนูเอาไว้อ่ะได้ไหมหน่อนี้ได้ไหม
คุณแม่ครับรอด้วยครับโอ้ยเดินเร็วจังเลยนะครับคุณแม่
โดนน้ำโชค เดินเดินตามมาแล้ว
ได้ไหมหน่อนี้
โอ้ยได้หน่อไม้เยอะแล้วไม่รอผมเลย
เอาเอามาเอามาเออเอามา
คุณแม่ครับ
ไปโชคกลับบ้าน
แล้วกับเพื่อนเขาอีก
เออ รอผมด้วยนะครับ คุณแม่พี่ปันด้วยนะครับ
อืม ไปแล้ว นอนแล้วโชคง่วงนอนเหรอ
โอ้ยวันนี้ผมก็เหนื่อยทั้งวันเลยนะครับ
หืม
เดินไปเดินมาทั้งวันเลยหาหน่อไม้ช่วยพี่ปันเนี่ยเหนื่อยมากเลย
โชคง่วงนอนใช่ไหม
หาข้าวให้ผมกินด้วยนะครับ พี่ปันกับคุณแม่ครับ โอ้ยเหนื่อยจังเลยครับเนี่ยไม่มีใครนวดผมเลยนะพี่ปัน นวดผมด้วยนะครับ พี่ปันคุณแม่ครับนวดผมด้วยนะครับ ผมอุตส่าห์พาไปเป็นเพื่อนนะเนี่ย หิวข้าวแล้วครับแม่หิวข้าวแล้วเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยในน้ำก็ไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย สงสารผมบ้างเถอะคุณแม่ เอ้ย
แมวอะไร
เนี่ยรอตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยนะครับคุณแม่
หลับได้ตลอดเวลา มัน
ผมอุตส่าห์พาไปหาหน่อไม้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยจะง่วงนอนอยู่แล้วนะเนี่ย
โชคตัวใหญ่มาก
เฮ้ยพักก่อนหน่อย นะครับ ไม่ไหวเลยจริงๆนะเนี่ยคุณแม่
ไม่ยอมไปไหนเลย
พาหนูเดินไปเข้าป่าอะไรก็ไม่รู้นี่หาหน่อไม้ตั้งเยอะตั้งแยะนี่หนูกินก็ไม่เป็น
อะไรนะโชค
อืม เหนื่อยก็เหนื่อยนะเนี่ยคุณแม่คันก็คันเนี่ย เออ ร้อนก็ร้อนในเกาให้หนูด้วยนะครับเออดีมากดีมากเลยเนี่ยเออหนูคันตรงนี้แหละหนูคันตรงนี้แหละแม่เออเดินไปนี่นี้เลยครับ
ชอบ ชอบชอบให้เกาขา
หนูชอบมากเลยตรงเนี้ยโอ้พี่ปันเกาให้หนูด้วยโอ้หนูเกาเองดีกว่านี่ไม่ทันใจหนูเลย
เกาเกาเกาใหญ่
เออ ไปละ
โชคจะไปไหน
คุณแม่ เนี่ยผมจะเดินจะหลับแล้วนะเนี่ยหนูมาถ่ายหนูทำไมวะเนี่ยหนูเนี่ยหนูอยากกินข้าว
เวลาอยู่เฉยๆต้องหลับตาตลอด
เออเห็นไหมเนี่ย
เวลาอยู่เฉยๆต้องหลับตาตลอด
หนูหิวข้าวแล้วแม่ไม่หาข้าวให้หนูกินหน่อยครับหนูหิวข้าว
ทำท่าหล่อๆสิ
หนูเดินมาทั้งวันแล้วเนี่ยครับ
มองกล้องหน่อยทำท่าหล่อๆ
ไม่ไหวเลยจริงๆ โอ้
อยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งแล้วหลับตานอน
คันจริงๆเลยเนี่ย
ง่วงนอนตลอดเวลาเลยน้ำโชค
ไม่ไหวไม่ไหวคันคันคัน ดีนะไม่เจอหมาเนาะวันนี้เนาะ
สวัสดีครับผมนำโชคคร
ถ้าเจอหมานี่โอ้วิ่งหูหลูบเลยันะเนี่ย
บ
เอ้ย
ผมอายุหนึ่งขวบแล้วครับ
ไม่ไหวเลย ชักจะไม่ไหวแล้วนี่เหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ยเมื่อยหมดแล้วเนี่ยผมนอนกลางวันทุกวันนะเนี่ยวันนี้ไม่ได้นอนกลางวันเลยนะเนี่ย
เป็นหนุ่มแล้ว
โอ้ คุณแม่ครับ พี่ปันหยุดเหมือนไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ย
นำโชคหนึ่งขวบแล้ว
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยนะแม่ อืมเดี๋ยวก็สนุกดีนะครับ แม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
หันหน้ามาหันหน้ามา
ไปหาใหม่อีกนะครับ ไปหาหน่อไม้มาเยอะๆเลยเดี๋ยว เอามันต้มกินเยอะๆหนูก็ช่วยหนูพ่อแม่ดูนั่นแหละหนูกินไม่เป็นหรอก หนูกูหนูกูก็ไม่หาหรอกหนูหนูไม่หา
นำโชคเป็นแมวขี้อ้อน
ครับ คุณแม่ครับ ให้แม่เกาให้หนูหน่อยนะครับ
โชคเป็นแมวขี้อ้อน ชอบให้
หนูเหนื่อยนะครับคุณแม่วันนี้เดินไปกับคุณแม่นี่เข้าป่าเข้าดงพงไพรเลยนะเนี่ยโอ้
ชอบให้เล่นด้วย
อยู่กับคุณแม่แล้วก็สบายสบายเปิดพัดลมนอนสบายสบาย
โชค
แม่ เกาตั้งนานแล้วไม่ได้หาข้าวให้หนูกินเลยนะเนี่ย
ลืมตาหน่อยไม่มองดิ หลับตาตลอดเวลา
หนูหิวข้าวแล้วเนี่ย หิวข้าวอาหารเปียก อาหารเม็ดหนูไม่ค่อยกินหรอกหนูกินอาหารเปียกนะครับ
ลืมตาลืมตาลืมตา
ใครใจดีก็
ลืมตาลืมตาลืมตา
กดไลค์กดเจให้หนูด้วยนะครับหนูจะได้มีอาหารเปียกกินนะครับแม่ กดไลค์กดเจให้หนูด้วยนะเนี่ยโอ้ยหนูคันมากเลยตอนนี้หนูเข้าป่ากับแม่นะครับ
มีความสุขมีความสุข คนเกา
โอ
คนน้วดให้
พี่ปันก็ไม่ช่วยเกาเลยแม่เกาอย่างเดียวนะเนี่ย
นวดให้มีความสุข นวดให้ คุณแม่นวดให้
นวดไปนวดมาหนูจะกันเนี่ยหนูเกาเองนะแม่เนี่ยหนูจะเกาเองนะเนี่ยเนี่ยโอ้ยแม่กัน
เออลืมตามองกล้องสิ
เกาไม่ถูกจุดหนูเดี๋ยวจะเกาเองนะครับเนี่ย
รับตลอดรับตลอด
โอ้คุณแม่ก็แสนจ่วยนะครับ ไม่รู้คุณพ่อไปไหนวันนี้ไม่เห็นคุณพ่อเลยวันนี้อยู่แต่กับคุณแม่กับพี่ปัน
นวดนวด นวดนวดตรงหัวให้
คุณพ่อไปทำงานปล่อยให้แม่อยู่กับพี่ปันสองคนนะครับ
นวดตาม
วันนี้ โอ้ ลองมาเล่นกับคุณพ่อดีกว่าวันนี้ไม่ได้นอนกลางวันเลยนะครับ
ชอบคลิปนำโชคก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำโชคด้วยนะคะ
เลยนอนดีกว่าโอ้ยสบายสบาย
นำโชคง่วงนอนแล้ว
หลับแล้วเนี่ยโอ้ยหลับหลับ